ได้นับนะ ยี่สิบหกปีกินของเราเนี่ยมันทุกอย่างเนี่ยมันก็ พูดถึงก็บอกว่า มันมีกรอบอยู่เหมือนกัน
ครับ
อยู่เหมือนกันเราทำหากินเนี่ยเรากินเนี่ยเราเราอยู่ประเทศชาติเนี่ยครับ เราเกิดขึ้นมาเนี่ยถามว่าเราตัวเราแต่ละคนเนี่ย เราทำอะไรให้แผ่นดินนี้มั่งอ่ะประเทศชาติเนี่ยเราทำอะไรมั่ง เราเอ้ยฉันไม่ใช่ตำรวจฉันไม่ใช่ทหารฉันไม่ใช่ราชการฉันไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนของหลวงไม่จำเป็นไม่ใช่คนมาเกิดในคนไทยในแผ่นดินไทยเนี่ยนะ ฉะนั้นทำในสิ่งที่เราทำได้
ครับ
นี่เราเกิดมาเนี่ยเหมือนกำหนดมาเราเออต้องอาชีพทำสื่อแล้วก็ทำหน้าที่สื่อของเราเนี่ย
ครับ
ให้อยู่ในกรอบที่ดีที่สุด เราก็ทำการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ครับ
อ่ะนะอันนี้มันก็ มันก็เป็นหลักการของมันอย่างนี้
ครับ
หลักมันก็เหมือนอย่างที่หัวหนังสือนั่นแหละคือมันอิสรภาพแห่งความคิดใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ทุกวันนี้สังเกตมาทุกคนเนี่ย บางทีเล่มเดียวกันเนี่ย แต่คอลัมน์เดียวกันเนี่ยคอลัมน์แต่ละคอลัมน์เนี่ยมันคิดเหมือนกันที่ไหนต่างคนก็ต่างคนก็ว่ากันไป
ครับ
ใช่ไหมแต่ความคิดแต่ว่ามันมีกรอบของมันอยู่กรอบของความคิดของมันเนี่ยว่าเรามีกรอบของมันอยู่แค่แค่ไหนส่วนใครก็
ครับ
ก็ทำไป บอกว่าจะความคิดเนี่ยเฮ้ยยังจะทำทุกอย่างเหรอ คุณเขียนคิ้วอะผู้หญิงคุณเขียนคิ้วคุณเขียนหูไหมล่ะเขียนได้ไหม
อ่าครับ
ทาปากคุณทาลิปสติกทีต้องหมายมันคว้างตามไหนมันมีกรอบของมันขอบน้ำยังมีมาคว้างทางไหนฟ้านะมอยังมีขอบน้ำอยู่เนี่ยอยู่ใครอยู่ที่คนทำอ่ะใช่ไหม
ครับ
อย่าทำไปวันๆนั้นเองอ่ะมันอยู่ได้เพราะอะไร มันอยู่ได้เพราะว่า trust
ครับ
ความเชื่อ
อืม
แล้วก็ศรัทธาเชื่อและศรัทธามาจากไหนมาจาก สิ่งที่คุณ ในงานเนี่ยซื่อตรง
ครับ
นะแล้วก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพนะเชื่อถือได้อันนี้นะ อันนี้ มันจะทำให้เราอยู่ได้ตลอดอยู่ได้ด้วยความด้วยศรัทธาศรัทธาคือสิ่งที่คุณทำคุณอย่าคุณอย่าไป อย่าไปช่อฉนความคิดการกระทำกับคนอ่านเขาต้อง ผิดได้คนเราเนี่ยมันผิดได้แต่ผิดผิดโดยซื่อไม่ใช่ผิดเพราะเจตนาจะผิด
ครับ
หรือก็รับจ้างมาบิดเบือนอะไรผิด ต้องต้องลักษณะต้องทำอย่างนั้นไทยคนคงเป็นมันอย่างนี้เนี่ย เอาเครดิตเรื่องเงินเนี่ยคนข้างนอกเขามองคงมันมีทั้งเรื่องพิมพ์มันกระจอกใครก็มองว่ามันนับวันเมื่อไหร่จะเจ๊งเนี่ย
อ่า
แต่ว่าเครดิตทางชื่อของหนังสือแปดตัวไทยโพสเนี่ยมันมันแปดตัวเนี่ยมันใช้เงินไปประมาณสองสามพันล้านแหละ
ครับ
อยู่ฝังอยู่นะใช่ไหม
ครับ
ฉะนั้นเครดิตมันแข็ง
อืม
นะมันแข็งมาถึงจะ ทำที่พิมพ์เนี่ย ทำให้เกิดเนี่ยง่ายคุณมีเงินสักต้นทุนสัก เท่าไหร่หรอกไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องจดทะเบียนไม่ต้องไปขออนุญาตไม่ยุ่งยากเลยออกได้เลยเดี๋ยวนี้ก็ได้ แต่คุณจะทำให้มันอยู่เนี่ย
ได้
มีแสนล้านก็อยู่ยากถ้าถ้าคุณไม่ ทำให้คนศรัทธา
ครับ
เนี่ย แล้วไทยโพสต์ก็ จะอยู่ยาวแค่ไหนต่อไปเนี่ยอยู่ที่พวกคุณ จะทำให้คนเขาศรัทธาและเขาเชื่อหรือเปล่าสิ่งที่เราลงทุนสร้างหนังสือแปดตัวมาเนี่ย
อืม
นะฮะเรื่องตอนนี้เองปัญหามัน
ครับ
ครับ
นะ ไม่ไม่ยากหรอกให้วันเกิดวัน ไม่เกิดมันก็เหมือนกันทุกวันแหละแต่เพียงแต่ว่าเออเราระลึกถึงว่าวันเกิดเนี่ยมันก็ มันก็เหมือนคนเกิดนะนะเหมือนยี่อะ
ครับ
คนเกิดเนี่ยผู้ผู้ชายไม่รู้ผู้หญิงเขาจะรู้มันทรมานมันลำบากขนาดไหนมันมันเจ็บปวดขนาดไหนนะ
อืม
หนังสือพิมพ์มันก็เหมือนกันนั่นก็โอ้โห คุณเว้ยตอนจะออกมาได้เนี่ยเพราะว่าเราไม่ เรามาจากคนโง่
ครับ
คือเราไม่รู้เลย ผมก็ต้องขอบคุณในความโง่ที่ไม่รู้ เรื่องธุรกิจหนังสือพิมพ์เนี่ย ทำให้เรามาเกิดไทยโพสต์ได้ ถ้ารู้นะผมฉลาดผมก็ไม่ทำ
ครับ
เพราะว่าทางชีวิตผมเนี่ยก็เป็นอาชีพเป็นรับจ้างเป็นนักข่าวก็กินเงินเดือนเขา
อ่าครับ
แล้วอยู่ๆมาเนี่ยมีเงินในบ้านเนี่ยไม่ถึงแสนเลย
ครับ
นะ แล้วมาทำหนังสือพิมพ์ที่คุณคิดดูสิเพราะว่าเพราะความไม่รู้ความโง่ไง
ครับ
ว่ามันจะต้องเผากระดาษยิ่งกว่าเผากงเต็กอีก
ครับ
นะ แล้วเลี้ยงคนเนี่ย เราก็สามารถพอเลี้ยงได้
ครับ
แต่เลี้ยงใจคนเนี่ย เงินเท่าไหร่ก็ ไม่สามารถไปเลี้ยงเขาได้
ครับ
แล้วจะทำยังไงจะได้ใจเขามาด้วย
อืม
อันนี้ มันเป็นปัญหา